ใครเข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวนั่งข้างบนนั่งข้างบนนั่งข้างบน
เดี๋ยวหนูไม่มีกิน
นั่งข้างบน
ของหนูได้จากการทำงานมาจริงๆหนูว่าหนูไม่โกหก ไม่ใช่ หนูกลัว หนูกลัวหมด
ค่อยๆเล่า
ตอนนี้ก็มันใจเย็น ไปเล่าให้
เชื่อว่าคนนี้เป็นคนร้ายหลอกเราไงเราไม่โกงอยู่แล้ว
นี่ก่อนดีกว่าข้างใน
หนูเลย
เอาคุณป้านั่งนี่ กินน้ำก่อนกินน้ำเย็นๆก่อน
หนูไม่โก
กินน้ำเย็นๆก่อน กินน้ำเย็นๆก่อน นี่ ลุกขึ้นดิ
เดี๋ยวนั่งข้างบนนั่งข้างบนนั่งข้างบน
เดี๋ยวหนูไม่มีกิน
นั่งข้างบน
ของหนูได้จากการทำงานมาจริงๆหนูว่าหนูไม่โกหก
ป้าก่อนหน้านี้ป้ามีแอปกสิกรอยู่ในเครื่องใช่ไหม
เขาใส่อะมันสังหรณ์ใจพี่
ไม่ไปคุยกับเขาตรงไหนในไลน์เหรอ
ค่ะไม่ได้เขาบอกว่าเนี่ยกฎเนี่ยเหมือนกระทรวงการคลังอะ
เขาโทรมา
ไหนเป็นแอปหรือเป็นอะไรป้า
เนี่ยกระทรวงการคลังเหมือนกันนะคะ
ไหนป้าโหลดหรือยังไงไหนดูดิ
เนี่ยกระทรวงเนี่ยตรงเนี้ยจ้ะเนี่ย
โหลดแอป
เขาบอกเคยทำอย่างนี้แล้วเขามีตรงเนี้ยกสิกร
อ่า
ตอนกี่โมงครับ
เราเที่ยง
กดแอปเรา
เนี่ย
เที่ยงโทรมาคุยกับคุณป้าว่ายังไงครับ
รีโมทเนี่ย ยังควบคุมอยู่
คุยกับคุณป้าว่าเนี่ยเขาเนี่ย
แล้วเงินก็ถูกโอน
ไอ้บำนาญเนี่ยเคยทำอ่ะกรมประชาสงเคราะห์หนูเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยโอนให้จากกรุงไทย
ไม่ต้องเลยครับ
ครับ
แล้วมีธนาคารกสิกรไหมเขาก็ถามหนูหนู
คือ
ครับ
ก็บอกว่า
เป็นการโหลดแอปครับผู้กำกับเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมีเงินอยู่มันมีเงินอยู่ในธนาคารกสิกรไทย
มันจะมีโหลดแอปพลิเคชันเป็นอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดินบ้างหรือเป็นสรรพากรแล้วก็
ครับ
ให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยว
ให้โหลดแอปในระหว่างที่โหลดแอปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงอะเหมือนเข้ามารีโมทเครื่องเลย
เงินพี่หาย ไม่หายหรอกครับเขาบอกเงี้ย
เข้ามาควบคุมเครื่องได้
พอบอกไม่หายหรอกครับหนูก็
แล้วก็กดโอนกดอะไรได้เลยครับ
สังหรณ์ใจว่าบ่ายหนูก็เลยมาธนาคารมาอัปเดตเพราะว่าเงินหนูต้องอยู่พอหนูไม่ได้ถอนก็เงินหนูก็หายไปอะท่าน
มีร้านตรงไหนร้าน
ก็คือสรุปแล้วเขามาคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินบำนาญของคุณป้า
ไม่กดแอปโหลดแอปอะไรพวกนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุยเสร็จปุ๊บให้ป้าทำตามขั้นตอนนู่นนี่นั่น
แล้วโหลดแอปใช่ไหม
ใช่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 
อะไรเงี้ย พอทำตามขั้นตอนเสร็จปุ๊บเสร็จสิ้นป้าก็สังหรณ์ใจ
ใช่ว่าอย่าเอาเงินพี่นะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เอาเงินป้าไปป้าก็เลยมาที่ธนาคาร
เออ ใช่ใช่ใช่
พอเช็ค statement ในบัญชีปรากฏว่าเงินเนี่ยหายไปจริง
หาย ใช่ใช่ ถูกใช่ใช่ท่านท่านใช่
อ๋อ
ท่านขอบคุณ
โอเคเดี๋ยวตำรวจเขาจะ
จ้ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดตาม
ติดตามดูปลายทางบัญชีให้นะคุณป้า
ป้าใจเย็นๆตั้งสติก่อน
หนูไม่มีเงินกินเพราะหนูไม่มี
ใจเย็นตั้งสติ
นะ
ใครมาเลี้ยงกับลูกเขาก็อยู่ของเขา
ก่อน